สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ขอพาคุณผู้ชมมาอัปเดตการอบรม และสอบช่างแอร์มาตรฐาน PSI กันต่อนะคะ เพราะเพื่อนช่างหลายคนก็รอคิวที่จะเข้าอบรมกันอย่างใจจดใจจ่อ ตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า ทีมฝ่าย training ของเราจัดคิวสัมมนากันอย่างต่อเนื่อง แทบไม่ได้พักกันเลยทีเดียว เพราะอย่างที่เข้าใจนะคะว่า งานแอร์เป็นงานละเอียดที่ต้องใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอน เพื่อให้ได้งานที่มีคุณภาพสมกับการเป็นช่างแอร์มาตรฐาน PSI ยังไงล่ะคะ ฉะนั้นวันนี้เราไปคุยกับผู้ดูแลศูนย์ฝึกอบรมช่างแอร์มาตรฐาน PSI โดยตรงกันค่ะ
ก็มาในช่วงของภาคปฏิบัตินะครับ หลังจากที่เราฟังทฤษฎีอะไรต่างๆมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนช่างของเราก็ได้ลงมือด้วยตัวเองนะครับ หลังจากที่ฟัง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 แล้วเนี่ยอาจจะคิดว่าตัวเองทำได้ ฉะนั้นเนี่ยต้องมาดูว่าพอทำจริงเนี่ยเขาทำได้จริงไหม โดยที่การจำลองของเราจะเหมือนกับบ้านลูกค้าจริง ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นกำแพง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจาะการยึดอะไรต่างๆนะครับ จะต้องทำด้วยตัวเขาเอง เรื่องของข้อมูลเรื่องของตัวเครื่องมือต่างๆนะครับ ก็จะพิสูจน์กันด้วยตรงนี้แหละครับว่าข้อมูลไม่ว่าจะเป็นตัว vacuum gauge ที่ว่า vacuum แค่ไม่กี่นาที สี่ห้า นาที แค่นี้เองก็สามารถใช้งานได้เนี่ยเขาก็จะมาพิสูจน์ด้วยภาคปฏิบัตินี่เองนะครับ เราจะสังเกตดูว่าเมื่อฟังข้อมูลอย่างครบถ้วนเนี่ยลงมาปฏิบัตินะครับ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับที่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็สอบผ่านโดยไม่มีปัญหาบางรุ่นนะครับได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ฉะนั้นเนี่ยเพื่อนช่างของเราเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วนะครับ ยังไงเนี่ยก็คือฝากเพื่อนช่างที่ยังไม่ได้เข้านะครับ ติดต่อสาขาด่วนเลยนะครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยรอท่านอยู่นะครับ เพื่อที่จะมาซ้อมแล้วก็เพื่อที่จะสอบแล้วก็ไปเป็นช่างคุณภาพจาก PSI จริง ๆ นะครับ
สำหรับใครที่ยังไม่เข้าอบรมกับ PSI ต้องตัดสินใจด่วนๆเลยนะคะ เพราะโอกาสมาเร็วไปเร็ว หากเราไม่เตรียมพร้อมแล้ว เราจะไม่สามารถคว้าโอกาสนั้นไว้ทันแน่นอน ฉะนั้นอย่าประมาทนะคะ ยุค สี่จุดศูนย์ แล้วทุกอย่างต้องเร็วจึงจะอยู่รอดค่ะ วันนี้ให้คุณติดต่อสาขา PSI ใกล้บ้าน และลงทะเบียนเพื่อเข้าอบรมและสอบช่างแอร์ด่วนๆ หรือจะโทร PSI Customer Care หนึ่งสองสี่เจ็ด ได้เลยค่ะ สนับสนุนโดย แอร์ พี เอส ไอ เย็นเร็ว เย็นนาน เย็นล้านเปอร์เซ็นต์